สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนไปรับชมเหตุการณ์จำลองเกี่ยวกับความผิดเกี่ยวกับเสรีภาพตามมาตรา สามศูนย์เก้า สำหรับเหตุการณ์วันนี้จะเป็นยังไง เชิญเพื่อนๆรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งได้มีการจัดกิจกรรมรับน้องขึ้นณสนามกีฬาของมหาวิทยาลัย
เฮ้ย สายแล้ว ขอโทษค่ะพี่หนูมาสาย
น้องคะ มาแล้วก็นั่งที่สิคะ เพื่อนๆเขารอน้องนานแล้วนะคะ พี่ๆเขานัดกี่โมง พี่ถามน้องก็ตอบสิคะ
บ่ายโมงตรงค่ะ
แล้วนี่มันกี่โมงแล้วคะน้อง
บ่ายโมงครึ่งค่ะ
น้องรู้ไหมคะว่าการที่น้องมาสายก็จะทำให้เพื่อนถูกลงโทษไปด้วย
พอดีเกิดเรื่องขึ้นนิดหน่อยค่ะ ก็เลยมาสาย
ค่ะ ในเมื่อพวกคุณมาสายนะคะ พวกคุณก็ต้องถูกทำโทษร่วมกัน พวกคุณต้องรับผิดชอบร่วมกันค่ะ
ทุกคนลุกขึ้นไปวิ่งรอบสนาม ยี่สิบ รอบปฏิบัติ
น้องคะวิ่งค่ะ ลุกสิคะ รออะไรอยู่ ไปค่ะ
อยู่ที่ไหน
พี่คะเพื่อนเป็นลมค่ะ
น้องคะอย่าสำออยค่ะลุกขึ้นค่ะ
พี่คะเพื่อนตัวร้อนมากเลยค่ะ พาเพื่อนไปห้องพยาบาลเถอะค่ะ
น้องก็ตัวร้อนมากๆเลย เบียร์รีบพาน้องเข้าไปห้องพยาบาลเถอะ
ไปพาน้องไปห้องพยาบาลด่วนเลยเร็ว
พวกแก อาจารย์เรียกเจอว่ะ
เฮ้ย จริงเหรอ อาจารย์เรียกพบจริงเหรอ
ไปไปหาอาจารย์กัน
ไป
ไปนักเรียนเจอ พวกเธอทำแบบนี้กับน้องเกินไปไหม ถ้าเกิดน้องเขาเป็นอะไรขึ้นมา เธอจะรับผิดชอบยังไง
พวกหนูก็แค่ทำตามกฎเองค่ะอาจารย์ คณะอื่นๆเขาก็ทำกัน
แต่สิ่งที่พวกเธอทำนั้นมันก็ทำเกินไป พวกเธอไม่คิดเลยหรือไงว่าน้องเขาอยากจะทำในสิ่งที่พวกเธอบังคับเขาหรือเปล่า แล้วถ้าปีหน้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก แล้วถ้ารุ่นน้องของเขาอาจจะไม่ได้โชคดีแบบนี้ พวก พวกเธอจะรับผิดชอบกันยังไง
เราขอโทษค่ะ
พวกพี่ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่
นี่นะน้องๆดีกว่าไปทักน้องๆหน่อย สวัสดีค่ะน้องๆ ไม่เจอกันนานเลยเนาะ
ค่ะ
ไหนๆก็เจอน้องๆในวันนี้แล้วก่อนที่จะถึงวันประชุมเชียร์คณะวันศุกร์นี้ น้องๆร้องเพลงคณะได้หรือยังคะไหนลองร้องให้พี่ฟังสักเพลงสินะคนนี้ก็ได้ค่ะ
แต่หนูยังร้องไม่ค่อยได้เลยค่ะพี่
ไหนลองร้องให้ฟังหน่อยสิคะ น้องไม่ร้องแล้วจะรู้ได้ไงอ่ะว่าน้องร้องไม่ได้
แต่หนูไม่อยากร้องนะคะพี่
ต้องร้องค่ะน้อง ถ้าน้องไม่ร้องพี่จะตบนะคะ ผมไม่เวลา น้องต้องร้องนะคะ ถ้าน้องไม่ร้องพี่จะตบนะคะ
แต่หนูไม่อยากร้องนะคะพี่
ไหนลองร้องให้ฟังหน่อยสิคะ น้องไม่ร้องแล้วน้องจะรู้ได้ไงอ่ะว่าน้องร้องไม่ได้
แต่หนูไม่อยากร้องนะคะพี่
น้องต้องร้องนะคะ ถ้าน้องไม่ร้องพี่จะตบนะ
พี่คะ เพื่อนหนูเขาไม่อยากร้อง พี่จะไปบังคับเขาไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ นี่ก็ไม่ใช่เวลามารับน้องที่พี่จะมาสั่งหรือบังคับให้ทำอะไรแบบนี้
น้องก็ลองก็ลองร้องดูสิคะ ไม่ร้องแล้วพี่จะรู้ได้ไงว่าน้องร้องไม่เป็น
ก็นี่ไม่ใช่เวลานี่คะ ไม่ใช่เวลานี่คะ
น้องไม่มีสัมมาคารวะเลยนะคะ
เฮ้ย
และวันรุ่งขึ้นพ่อแม่ของน้องได้ไปแจ้งกับอาจารย์ที่คณะเพื่อให้กล่าวตักเตือนรุ่นพี่
ข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใด ไม่กระทำการใด หรือจำยอมต่อสิ่งใด โดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิต ร่างกาย เสรีภาพ ชื่อเสียง หรือทรัพย์สินของผู้ถูกกระทำ หรือของผู้อื่น หรือใช้กำลังประทุษร้ายจนทำให้ผู้ถูกข่มขืนใจกระทำกระทำการนั้น ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี และปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าความผิดตามวรรคแรกได้กระทำโดยใช้อาวุธ หรือร่วมกันกระทำตั้งแต่ ห้า คนขึ้นไป หรือ หรือเพื่อกระทำให้ผู้ถูกข่มขืนใจทำ ถอน ทำให้เสียหาย ทำลายเอกสารสิทธิ์ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้ากระทำโดยอ้างอำนาจอั้งยี่ หรือซ่องโจร ไม่ว่าอั้งยี่หรือซ่องโจรมีอยู่หรือไม่ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง เจ็ด ปี และปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาท ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
ความผิดเกี่ยวกับเสรีภาพและชื่อเสียง การข่มขืนใจทำได้สองรูปแบบด้วยกันก็คือ หนึ่ง ทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิต ร่างกาย เสรีภาพ ชื่อเสียง และทรัพย์สิน สอง การทำให้ทำให้กลัวว่า และสอง การใช้กำลังประทุษร้ายโดยไม่สนใจความกลัว เสรีภาพก็คือการกระทำการใด ไม่กระทำการใด หรือจำยอมต่อสิ่งใดค่ะ
ทีมอื่นเข้ามากันเร็ว
ให้กระทำการใด คือการเคลื่อนไหวร่างกาย การไม่เคลื่อนไหวร่างกาย คือการหยุดกระทำสิ่งสิ่งหนึ่ง หรือหยุดไม่เคลื่อนไหวร่างกาย การจำยอมต่อสิ่งใด คือการไม่ขัดขืนค่ะ
การบังคับที่ไม่เด็ดขาด และกฎหมายสนใจแค่ว่าผู้ถูกข่มขืนใจกลัวหรือไม่ กฎหมายสนใจแค่ว่าความกลัวของผู้กระทำนั้นเป็นหลัก
ตัวอย่างการใช้กำลังประทุษร้ายตามมาตรา สามศูนย์เก้า เช่น การที่ เอ จับมือ บี ไปตบหัว ซี หรือการที่ เอ บอก บี ว่าถ้า บี ไม่ร้องเพลงจะฆ่า ซี ให้ตายค่ะ
สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอความผิดเกี่ยวกับเสรีภาพตามมาตรา สามศูนย์เก้า ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Thai Beats.
เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปหลงใคร เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปรักใคร ฮ่า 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 เธอชอบมาทำให้เขินนี่เธอคิดอะไรจะเกิดฉันรักกันมาจริงๆเธออย่าเพิ่งทิ้งกันไป ฮ่า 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 เธอเข้ามาทำให้ใจฉันหวั่นทั้งๆที่เธอเองก็ไม่รู้ว่าเธอทำใจฉันสั่นน้ำเสียงที่คุยกันมันก็ยังไม่ชัดเจนพอที่ทำให้ฉันนั้นรู้ว่าเธอคือคนที่สมควรรอทำยังไงไอ้ฉันมันนั้นลงไปก็เธอนั้นน่ารักไม่ให้ฉันรักก็คงจะเสียดายอยากบอกว่าเธอคือ my type แต่กลัวว่าเธอจะใจร้ายเธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปหลงใคร เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปรักใคร You baby เธอเขาร้องเธอนะช่วยไปน่ารักไกลๆก่อนที่ your smile จะทำให้ฉันละลายหายไปเธอชอบมาทำให้เขินนี่เธอน่ะคิดอะไรจะเกิดฉันรักกันมาจริงๆเธออย่าเพิ่งทิ้งกันไปฉันก็รู้ว่าเธอน่ารักแต่ใจร้ายแต่ในตอนสุดท้ายฉันคงไม่อยากจะเสียใจหรือเสียเธอ จะเสียใจหรือเสียเธอ ฮ่า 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 นานานา นานา
Thai Beats.
เธอรู้ไหม รอยยิ้มที่เธอนั้นส่งมามันทำให้ใจฉันสั่นไหว ขอได้ไหม อย่าทำให้เรื่องของเราวันนั้นมันได้แค่เพียง last night ทุกครั้งที่เผลอไปมองตารู้ไหมเธอโคตรน่ารักเลยยิ่งเจอคำพูดหวานๆของเธอยิ่งน่ารักไปใหญ่เลย สรุปง่ายๆคือน่ารักไปหมดเลยสุดท้ายคือฉันนั้นอยากให้เธอลองเข้ามารักจังเลยแล้วขอได้ไหมนะเธออย่าเพิ่งไปเจอใครอีกคนที่ทำให้หวั่นหัวใจ เพราะฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงถ้าเกิดฉันรักเธอขึ้นมาวันนั้นฉันคงเสียใจ ถ้าเธอไม่รักฉันก็ไม่เป็นไร Don't mind เป็นเพื่อนกันมันก็ดีแค่ไหน มันผิดที่ฉันเองไม่ควบคุมใจ It's alright เธอน่ารักจนเกินกว่าจะห้ามใจ เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปหลงใคร เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปรักใคร Oh baby เธอเขาร้องเธอนะช่วยไปน่ารักไกลๆก่อนที่ your smile จะทำให้ฉันละลายหายไปเธอชอบมาทำให้เขินนี่เธอน่ะคิดอะไรจะเกิดฉันรักขึ้นมาจริงๆเธออย่าเพิ่งทิ้งกันไปฉันก็รู้ว่าเธอน่ารักแต่ใจร้ายแต่ในตอนสุดท้ายฉันคงไม่อยากจะเสียใจหรือเสียเธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปหลงใคร เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปรักใคร ฮ่า ฮ่า